ช่วงนี้นะเป็นศิลปินนะฮะจากค่ายไพโรจน์ซาวด์นะท่านได้เดินทางมาถึงแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับตอนนี้เราก็จะจัดให้มันๆแล้วกันเนาะนะฮะกับศิลปินท่านนี้ที่ทุกคนรอคอยขอเสียงปรบมือให้คุณแม่องค์อาจารย์ใหญ่หน่อยครับ
เออเฮ้อพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจำเรียบสู้แมวบางปอนกลุ่มคนเนี่ยหนูจะเพิ่งลงไป เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันวงสายเหลืองคิดยังไงถึงใส่ชื่อวงสายเหลือง
โอ้โหอันนี้ต้องถามผู้นำทีมงานครับ
พอดีถ้าเป็นภาษาเขมรบ้านแม่เขาเรียกว่าพงเอลึง
เอิงออกเลิง
เออ
อืม
โอ้โห
ลิงคุณแม่แปลให้ฟังหน่อยครับ
โอ้โห มือมือมือซอหล่อมากเลย
อุ้ยมือเบสครับผม
มือเบสนะ
อ๋อเหรอ อันนี้อันนี้เขาเรียกเบสเหรอ
มือ เขาเรียกเบสครับ
คุณแม่เห็นเห็นแต่มันหล่ออย่างนี้มันเป็นมันเป็นผัวมือกลองนะครับ
เออ โอ้ย
นี่แหละเลยเป็นแสสายเหลือง
เนี่ยหล่อมากเลยเพราะว่าแม่ดูสังเกตได้ดูตั้งแต่ข้างล่างแล้วดูข้างหน้าเหมือนหลีถังอ่ะ
โอ้โหหลีถัง
หนูหนูหันหลังมาสิหันหลัง
เออหันหลัง
ส่วน ส่วน
หันหลัง
หันหลัง
มือกลองรีทองฮะ
หันถามถามจริงๆคิดยังไงถึงเอาเอ่อเพลงมามอมเมาเยาวชนแบบนี้
โอ้โห
นี่ไม่แต่พงกุมารนี่พงกุมารพูดภาษาเขมรเป็นไหมอ่ะ
จุกู
ตี
เป็นเหรอภาษาเขมรว่าละคำวันนี้เสนอคำว่าอะไรลูก โจมโจยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวต้องขอบคุณขอขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็ขอขอบคุณแม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยอร่อยให้เจ้ายายกินนะ
ครับผม
เสียอย่างเดียวอ่ะ
ทำไมฮะ
ไม่มียำผู้ชายให้แม่กินเลย
โอ้ยอายำผู้ชายมาให้แม่หน่อยแล้ว
ว้า
เออผู้ชาย
รู้ไหมไม่ไม่ไม่ใช่ลามกจกกระเปดนะยำผู้ชายรู้ไหมยำอะไร
ครับ ยำอะไรครับ
ยำหนวดปลาหมึกไง
นี่เพราะว่า
ปลาหมึกที่ไหนมีผู้หญิงอ่ะ
เออก็มีแต่ปลาหนุ่มมีหนวดทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วก็ยัง
ผู้หญิงก็มี
โอ้ย
ยังขาดอีกยำหนึ่งนะ
ยำอะไรฮะ
ยำหอยฮะ
ยำหอยแมงภู่
ผมบอกตรงๆนะ
เฮ้ย
ยำอะไรก็ยำแต่ถ้ายำหอยแมงภู่ผมไม่ค่อยชอบ
นี่แหละ
หมอยมันเยอะไป
โอ้ย
บอนติดา สนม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 เตอสนมเตอ
ฟังครับฟังฟังฟัง
ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อย วันนี้ใครร้องดีมีรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกับสุรินทร์โบกโอ้
โอ้สุรินทร์โคโบดโอ้ตัวเครื่องบินไปครับสายไหนเนี่ย
สุรินทร์ บอนติดา เธออย่างนะ นางบ้าน
เขาร้องได้เขาร้องได้ทั้งเพลงเลยแม่จงบ้านไปได้ปรัง
อ๋อจังมันประไดปรังจังมันประไดปรังบอนติดา
เออ เออ
เธออย่างนะ นางบ้านประไดปรัง
สุดยอดคนนี้สุดยอดเลย
สไตรยังคลัง ปัญชนัง มันเคยบ้านจะน้ำบาย ปรังโนชาย โนชาย โนอีพัทยา
ยังไง
ไอออดอยู่เฮล
ชอบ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 เอาไป
ไอออดอยู่เฮล
โยกช่วยกันวัยรุ่น
ก่อนโบมันเกยละออเข้ามามันซอยอย่างพงกีน้องเดินน้องกุบน้องคนีน้องคนีปากีจีปากีทาโอ้ บัดแม่บัดเอาอาเข้าวไว้จุดค่ะไว้อยู่ครับบโบปีนาบานปราตราจริงๆค่ะบอลนาติวดาเธออย่างน่าน้องบ้านประได้ปรังใครอย่างคลังละบอลชนังมันเคยบัตนบายปรางโนชายโนเชงาโนหาซาอีพัทยาเธอยังนาน้องบานคาจุฮาจะฮะ
เย้กัน วัยรุ่นเลย
ไอออดยูเฮล
ชอบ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 
จะฮะ ไอออดยูเฮล
เอาไป
จะฮะไอออดยูเฮล
หน้าเวทียังว่างหน้าเวทียังว่างเข้ามาหาด้านหลัง
จะฮะไอออดยูเฮล Hello, where you go? Did you like I ประหมันมาประสิทธิ์ก็ควายจะซออ้อยจะบานประเด็นปรัง กันละเมืองซีนกี่มันก็เลยเพชรมาค่ะประสันบันปรังน้องสไตรไอ้คลาแฮปปี้ดาถ้าบอลนาติวดาเธอยังน่าน้องบ้านประได้ปรังสไตรอย่างคลังละบอลชนังมันเคยบัตนบายปรางโนชายโนชงายโนหัดไซพัทยาเธอยังน่าน้องบานคาจุฮอจะฮอ
เย้กัน
ไอออดยูเฮล
เฮ้เฮ้เฮ้
จะฮอไอออดยูเฮล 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 ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย ถ้าบอลนะทิวดาเธออย่างน่าน้องบ้านไม่ได้ปรางแสดงอย่างคลังและปัญชนังมันเคยบัตนไปปรางโนชายโนชงายโนหัสไซพัทยาเธอยังนาน้องบัดคาจุฮอจะฮอไอออดยูเฮล จะฮอไอออดยูเฮล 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 โซโล่ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านค่ะ
เอาไป ชอบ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  เอาเฮ้ย วัยรุ่นเลย
ถ้าบอลนาทิวดาเธออย่างน่า
ชอบชอบชอบโยกไปละโยกไปละโยกไปละ
น้องบ้านประได้ปรางแสดงอย่างคลังละบอลชนังมันเคยบัตนบายปรางโนชายโนชงายโนอาไซพัทยาเธอยังนาน้องบัดคาจูฮอเจ้าฮอไอออดยูเฮลดังดัง
ชอบชอบ
เจ้าฮอไอออดยูเฮล
เย้กัน
เจ้าฮอไอออดยูเฮล เจ้าฮอไอออดยูเฮล ขอบคุณที่ยังจำเจ้าใหญ่ได้ ขอบคุณที่ยังร้องเพลงเจ้าใหญ่ได้
มีแต่วัยรุ่นเลยคุณแม่ วัยรุ่นเต็มหน้าเวทีเลยทำไงเนี่ย
ถ้าบอลนาทิวดาเธออย่างน่าน้องบ้านประได้ปรางสระอย่างคลังละบอลชนังมันเคยบัตนบายปรางโนชายโนชงายโนหาไซพัทยาเธอยังนาน้องบัดคาจูฮอเจ้าฮอไอออด
ชอบชอบชอบ
เจ้าฮอ
สุดยอด
เจ้าฮอไอออด
โอ้โหเอวอย่างเดียวเลย
เจ้าฮอ ไอออด
โอ้ยเอาไป แหมร้องตามได้หมดเลยตัวกระเปียกยังร้องได้อะไม่ธรรมดา สุดยอดโอ้โหเจ้าภาพจัดเต็มเลยตอนนี้สุดยอดนะเจ้าภาพมาเอวมาเอวมาเอวมา
ถ้าบอลนาเตียวดาเธออย่างน่า ចាំបានម្ដេចប្រាំងស្រីយ៉ាងខ្លាំងឡាបនឆ្នាំងមិនស្អីបានតំបាយប្រាំងមួយថ្ងៃនៅឆ្ងាយនៅអាស្រ័យพัทยาเธอยังนาน้องบัดทักកន្លោះចង់ហោះ I ought you hell ចង់ហោះ I ought you hell ចង់ហោះ I ought you hell ចង់ហោះ I ought you hell
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
เอาอีกไหมเอาอีกไหมอาจารย์วอนวัยรุ่นได้ไหมวอนวัยรุ่น
วัยรุ่นเยอะด้านหน้าเวทีได้จัดวอนวัยรุ่นให้หน่อยครับคุณแม่เอาวอนวัยรุ่นวอนวัยรุ่น
โอ้โห วันนี้มาเจอกันครั้งแรกขอบคุณวงดนตรีสายเหลืองนะคะเดี๋ยวสักครู่
เอาเฮ้ย
ពុទ្ធជាតិមនុស្សយ៉ាងរមមិនថាបាយ៉ាងណាមិនเคยกันเริ่มมัดចាស់ទុំជីថាក៏អោយជួយតាមគិតអោយមានកំណត់កើតចេះគាត់ពីវ៉ៃរុនប្រុសស្រី
ยังไงวัยรุ่นเลยโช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 
សម័យ សពថ្ងៃ មាន មอเตอร์ไซค์ក៏ ជិះ ព្រោះតែគ្នា
เอาไป
វាមានតង់ជោវាមានតង់ជាប្រាប់ទុរិលគ្នាដល់វាលៀនហំថា
พร้อมกันพร้อมกัน
តែ កូនខ្លាំងយូគឺជីថាឲ្យទៅផឹកស្រាតាមសាលាខាងផ្លូវយកត្រូវបណ្ណាក៏ស្រែកលូស្រែកហៅថាយ៉ាកូនកៅខូនមិនខូចគ្នា
ไป
និយាយត្រង់នេះអត់នេះគឺសាក់នេះពួកយ៉ាសេពទីតអាកំគិតថាជាកុដម៉ៃតាមចាប់ក៏មានទូដែកគ្នាវាងអយជាតងស្រីតងប្រុស
พร้อมกันวัยรุ่นช่วงนี้
សូម វិងវនបែរុននំសាវតែឆប់ជុំកាក៏អយលេងទៅចោះមកលេងកីឡាឬพัฒនាកណងស្រស់យ៉ាងមានความសុខតងប្រុសតងស្រីស្រែកកូនខ្លាំងយូគឺជីថាឲ្យទៅផឹកស្រាតាមសាលាខាងផ្លូវយប់ជ្រូបណ្ណាក៏ស្រែកលូស្រែកហៅតបតងកំពងកៅខូចមកនេះខូចមកនេះ
เอาไป
អញ្ចឹងត្រោះនេះ អានេះ គឺ សត្វនេះ
โยกโยกไปโยกโยกไปโยกโยกไปโยก
ពួក យ៉ាសេពទីក៏កំគិតថាជាកុដម៉ៃតាមចាប់ក៏មានទូដែកគ្នាប្រាប់ពីដល់គ្នាតងស្រីតងប្រុសសូមវិញវនវ័យរុននំសាវតែឆប់ដុំកៅក៏អោយលេងទៅចោះមកលេងកីឡាឬพัฒនាកណងស្រស់យ៉ាងមានความសុខ តងប្រុសតងស្រី
โอ้โห เดาแทนแม่เนี่ยเอาไปเอาไปเฮ้ยโยกไปโยกโยกไปโยกโยกไปโยกไปโยกไปโยกโยกไปโยกเฮ้ย
ว้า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 
ช้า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 
อาจีลอยลอยยายายาอาจีลอยลอยอาจีลอยลอยอายาฮูอาจีลอยลอย
ชัวร์ไง
อาจีลอยขัดกีสะใจหมดไหมถ้าสู้ลัวกูลัวกระใบจังบันตาสไลหมดกันปวนฮะเออาจีลอยลอยยายายาอาจีลอยลอยอาจีลอยลอยอายาฮูอาจีลอยลอย
อาช้าช้าช้า จอยลิงลิง อาจอยลิงลิง
อาจีลอยสไลกระหม่อมมันเรือหมูมันทักกระหม่อมทองกระหม่อมตุ้ยก็จังจีลอยถ้าเต่ามัดฮะเออาจีลอยลอยยายายาอาจีลอยลอยอาจีลอยลอยอายาฮูอาจีลอยลอย
วัยรุ่นนะ
อาจีลอยเธอพในตุ้ยพในทมเวียเลียกันเลยเคยกระหม่อมก็จังตาซับก็จังความฮะเอ
เยอะไว้เยอะไว้
อาจีลอยลอยยายายาอาจีลอยลอยอาจีลอยลอยอายาฮูอาจีลอยลอย ทำไมเอาสู้กระหม่อมท้องกระหม่อมตุยตั้งซอตั้งเมาซับกรุบก็มันเราจักฐานะมันเราฮะเออาจีลอยลอยยายายาอาจีลอยลอยอาจีลอยลอยอายาฮูอาจีลอยลอย
สุดยอดฮะแม่แรงดีไม่มีตกคุณแม่เรา เอาเฮ้ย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 
อาจีลอยกี่ดังพระทายังจะดับเพราะกี่มันเคยบานพรับสาบานระนาทำเมนเตนฮะเออาจีลอยลอยยายายาอาจีลอยลอยอาจีลอยลอยอายาฮูอาจีลอยลอย
เอาไป สุดยอด
ว้า เจียมาเต้นให้
ปรบมือดังๆกันหน่อยแล้วช่วงนี้